ปืนกระบอกเนี้ยนะครับมีราคาของแต่งรวมกันเนี่ยถึง 70,000 บาทครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง War Soft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงของการรีวิวปืน ซึ่งวันนี้นะครับผมมีปืนปืนหนึ่งนะครับแต่จริงๆก็ไม่ใช่ปืนอะไรแปลกๆใหม่ๆหรอกนะตอนนี้ทุกคนที่ติดตามเพจ Warzone น่าจะได้เห็นว่าผมได้ปืนกระบอกใหม่มาแล้วนะครับซึ่งกระบอกนั้นนะเป็นกระบอกที่คนไทยไม่ค่อยเล่น <laughs> ไม่ค่อยเล่นนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยเราก็จะได้เจอมันบ้างนะครับอย่างเช่นเกม AVA หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่กระบอกนั้นนะครับเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังเพราะว่ามันเป็นปืนผมเนาะเรามีเวลาในการรีวิวปืนกระบอกนั้นอีกเหลือเฟือนะครับเพราะเป็นตังผมไม่ใช่ปืนลูกค้าเนาะแต่วันนี้นะครับพอดีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเขาอยากจะส่งปืนของเขานะครับ มาให้เรารีวิวเนาะเขาบอกว่ามันเป็นปืนที่แต่งมาสุดทางในสายของเขานะครับสายของเขาก็คือสาย MWS เนาะแต่เนี้ยถามว่าผมมีความรู้เรื่อง MWS เยอะไหมก็พอประมาณนะครับเอาจริงๆคือผมไม่ได้เป็นคนแต่งปืนระดับแบบสุดสุดลิ่มทิ่มประตูอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถบอกได้ว่าของชิ้นนี้ดีของชิ้นนี้ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับถือว่า คุณผู้ชมไปลองเอาเองแต่ปืน MWS เนี่ยมีชื่อขึ้นชื่ออยู่อย่างหนึ่งแล้วกันเรื่องของอะไหล่แพงนะครับของแต่งแพงอันนี้น่าจะเป็น Universal ที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะสำหรับวงการ MWS ซึ่งวันนี้ปืนกระบอกนี้นะครับมีราคาของแต่งรวมกันเนี่ยถึง 70,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 70,000 บาท เพราะว่าบอกเลยว่ามันเป็นปืนที่แทบจะไม่มีของเดิมเลยนะครับเป็นของใหม่เกือบทั้งหมดกระบอกเลยซึ่งผมค่อนข้างตกใจมากเพราะว่าพอเขา list รายการของแต่งมาเนี่ยผมดูแล้วโอ้โหมีอะไรของเดิมมั่งวะเนี่ย เดี๋ยวผมเอาปืนมาให้ดูนะครับนี่เลยมันคือปืนกระบอกนี้นะครับเป็นตัว BCM เป็น custom BCM ทั้งตัวเลยนะครับก็คือของแต่งเนี่ยอย่างที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับแทบจะเป็นของใหม่หมดเลยนะสั่งจากฮ่องกงนะครับแล้วก็ประกอบขึ้นมาใหม่ทั้งกระบอกเลยนะแต่ระบบเนี่ยนะครับ base on เนี่ยคือ MWS นะซึ่งหมายความว่า MWS เนี่ยก็เด่นในเรื่องของความเสถียรนะครับความเสถียรของตัวปืนเช่นพวก ความแม่นยำในระยะไกลแล้วก็เรื่องเขาเรียกอะไรการจ่ายแก๊สแล้วก็อัตราการยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ MWS จะเด่น ในเรื่องนั้นแต่ในเรื่องของ recoil เดิมๆนะอันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่า มันไม่เหมาะกับคนโรคจิตอ่ะพูดง่ายๆก็คืออย่างผมเนี้ยผมเป็นคนชอบ recoil หนักๆเนาะเพราะฉะนั้น MWS เนี่ยจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมเท่าไหร่แต่ผมมี4กระบอกนะเห็นอย่างเงี้ยนะครับผมมี4กระบอกทั้งจะเป็นของกันโมสกากันโมซาโว MCX MTR 16 MK นี่มันคือ CQB เนาะ CQB ของมารุอิอย่างเงี้ยผมมี4กระบอกนะครับถามว่าชอบไหมก็กลางๆนะครับแต่ว่าเดิมๆอ่ะนึกออกเปล่าคือมันเปิดกล่องมาแล้วมันไปลงสนามได้เลยอะไรอย่างนี้ก็เลยเลือกระบบนี้ไว้ลงสนามโอเคเรากลับมาที่เจ้าตัว BCM ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเรามาดู overview ของเจ้าตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะ play ภาพยาวๆให้คุณผู้ชมดูเลยเนื่องจากว่าสเปคมันเนี่ย เดิมๆมันอ่ะผมไม่แน่ใจแล้วว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่หรือความยาวเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ว่าผมอาจจะ list รายการของแต่งทั้งหมดไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันซึ่งถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะครับก็ได้ของตาม list ที่ เจ้าของได้ list ไว้เลยนะครับตัวนี้ราคาขายนะครับของแต่งทั้งหมดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ 72,000 กว่าบาทเนาะตัวนี้เจ้าของนะครับขายอยู่ที่ 45,000 บาทนะถ้าใครอยากได้ก็มายกไปได้เลยนะครับในราคา 45,000 บาทต่อรองได้นะสามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมคุยให้แล้วกัน ประมาณนี้นะ อ่ะและนั่นก็คือรายละเอียดของแต่งเนาะอ่านทันกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับถ้าใครจะซื้อก็ทักมาถามละเอียดละเอียดกว่านี้ได้นะผมไม่มีปัญหานะครับถามได้ผมไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะผมไม่ได้อยากขายขนาดนั้น ผมไม่ได้แบบจำเป็นที่แบบว่าเอ้ย tie-in ขาย tie-in ขายนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ได้อะไรจากการฝากขายเท่าไหร่หรอกนะประมาณนั้นนะผมไม่ได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะบางคนก็คือ พี่รีวิวให้หน่อยแล้วก็ฝากขายไปเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้คิดเปอร์เซ็นต์อะไรหรอกนะบางทีนะครับก็ขายให้ก็ถือว่าเรา ช่วยๆกันนะครับ อ่ะปืนตัวนี้นะครับอย่างที่บอกเนาะมันเป็นของแต่งรวมๆกัน 70,000 นะครับวัสดุภายนอกเนี่ยก็ โอเวอร์เนี่ยนะครับเป็นแบบอลูมิเนียม CNC เนาะก็คือทำใหม่มาทั้งชุดเลยนะครับสั่งจากฮ่องกง แล้วก็รางหน้าเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับเป็นอลูเหมือนกัน ส่วน magazine เนี่ย magazine เขาเป็น magazine กัน modify นะครับ ส่วน marking เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะก็คือตัวเนี้ย marking จะเป๊ะมากนะครับก็คือเป็น custom BCM มาเลย ดูตั้งแต่หัวจดท้ายนะครับด้านหน้าเนี่ยไฟฉายตัวนี้เป็นไฟฉาย mod light อันนี้ผมไม่แน่ใจว่างานจีนหรือเปล่านะแล้วก็ใส่สวิตช์หางหนูชัวไฟนะครับตัวนี้ยังใช้ได้นะยังใช้ได้นะครับไฟฉายยังใช้ได้อยู่นะตัวนี้มีสวิตช์2แบบนะครับสามารถกดแบบ กดลึกเพื่อเปิดปิดได้นะครับหรือจะกดย้ำๆเพื่อเปิดก็ได้เหมือนกันเนาะอันนี้เหมาะสำหรับคนเล่น CQB เลยนะยิ่งสนามมืดๆอ่ะกดปุ๊บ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 อย่างเงี้ยอะไรอย่างนี้นะครับได้เลย อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของ marking เนาะ marking นะครับเริ่มตั้งแต่หัวจดท้ายเลยนะครับ marking ก็ตามสไตล์เนาะตรงนี้มีเขียนว่า BCM นะครับก็คือรางหน้า BCM นั่นแหละนะครับแล้วก็ marking ตรงนี้นะครับเป็นร่องลึกนะเป็น marking ร่องลึกก็ยิงลาย BCM มาเลย ตรงเขาเรียกตรงสเปคนะครับสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีmarking ตัว เหมือนเขียนว่า Bravo อะไรสักอย่างพวก company อ่ะก็จะยิงไว้ตรงนี้ แต่หลายๆคนที่เล่น MWS นะครับถ้าซื้อโตเกียวมารุอิมาเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันจะมี marking เขียนว่า มาโตเกียวมารุอิอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้ไม่มี นะครับไม่มี marking โตเกียวมารุอิให้เขาเรียกนะให้ขัดใจนะครับอันนี้ก็คือ marking เขายิงเองเนาะมัน custom มาแบบนี้เลยก็เลยไม่มี คำว่าโตเกียวมารุอินะครับเพราะนั้นจะสมจริงกว่านั่นแหละมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับฝาช่องคัดปลอกเขียนว่า ตรงนี้เป็น300นะครับ BLK 300 back out นะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ bolt นะครับตัวนี้เป็น bolt speed นะก็คือเป็น bolt ที่เน้นความเร็วนะครับไม่ได้เน้น recoil เนาะมันเป็น bolt speed นะครับก็มียิงเลเซอร์ตรง bolt ด้วยนะครับเขียนว่า BCM เหมือนกันอันนี้ก็คือ bolt เขานะครับ ต่อมานะครับคุณจะเห็นว่าเนี่ยของแต่งมันเปลี่ยนไปหลายชิ้นมากนะครับขนาดน็อตยึดupper lower เนี่ยก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับอันนี้เป็นของใหม่ของแต่งเหมือนกันแม้กระทั่งนี่ปุ่มปลดแม็กนะครับปุ่มปลดแม็กก็ไม่ใช่ของเดิมอันนี้ก็ของแต่งเหมือนกัน คือแต่งโหดมากนะครับเนี่ย fire selector อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับอันนี้เป็นของแต่งเหมือนกันเป็น ambi นะครับปรับได้2ข้างเลย โกงไกนะครับโกงไกก็ไม่ใช่ของเดิมโกงไกก็เป็นของแต่งเหมือนกันนะมันไม่ใช่แบบมารุอิเดิมๆนะครับอันนี้เป็นของแต่งมาที่ส่วนของ grip บ้างนะครับ grip ก็เป็น grip ใหม่เนาะไม่ใช่ grip ของพวกมารุอิหรือกันโมนะครับอันนี้เป็นของใหม่เลย ต่อมาก็จะเป็น พานท้ายนะครับพานท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานแท้หรืองานเทียบแต่ว่าเขียนว่าเป็นพานท้าย CTR Max Pool เนาะเป็นทรง Max Pool นะครับเป็นของ Max เป็น Max Pool นี่มีลายเส้นเขียนไว้ ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนะครับว่าเป็นของแท้หรือเปล่าเดี๋ยวผมไปถามเจ้าของก่อนแต่ใน list มันน่าจะเขียนอยู่นะว่ามันเป็นของแท้หรือว่าเป็นของเทียบนะครับโอเคคือไม่ใช่อะไรนะครับคือบางทีเรารีวิวเราก็ลืมเหมือนกันนะของแต่งผมไม่ใช่เจ้าของอ่ะคือมันเยอะมากๆเลยอ่ะที่จะจำได้โอเคไหมบางทีผมหลงๆลืมๆก็ขออภัยด้วยนะครับทีนี้อ่ะอีกอันหนึ่งผมลืมให้ดูเนาะศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นแบบพับนะครับเป็นแบบพับก็เป็นศูนย์หน้าศูนย์หลังแต่งนั่นแหละนะ ไม่ใช่ของเดิมอีกอ่ะเนี่ยเป็นแบบแต่ง นะครับคันลังนี่ก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับคันลังก็เป็น ของ BCM นะครับ เป็นคันลังแต่งนะ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับ สปริง buffer อ่ะไม่ใช่แบบเขาเรียกนะไม่ใช่ น้ำหนักเดิม ความแข็งอ่ะไม่ใช่ของเดิมนะครับ เป็นสปริงที่ถูกเปลี่ยนมาแล้ว ซึ่งจะทำให้ตอนเราดึง charging handle อ่ะจะรู้สึกหนักกว่า MWS ปกติเนาะอันนี้ผมลองเทียบแล้วนะครับกับตัวข้างหลังอย่างเช่น MK18 เนาะอันเนี้ยจะดึงได้ยากอ่ะ จะดึงได้ยากกว่านะครับ แล้วก็เสียงโบจะเพราะกว่าเนาะ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ปลดง่ายมากนะครับ ไม่ได้ฟิตเหมือนพวก vfc ghk เนาะก็คือเอานิ้วเนี่ยดันได้เลยนะครับปลดสลักอ่ะเอานิ้วดันปุ๊บแล้วเราก็ดึงเลย โอเค เรียบร้อย อ่ะผมปลด upper lower เลยแล้วกันเนาะจะได้เห็น โอเค มาดูในส่วนของ lower ก่อน อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าตัวเนี้ยมันแต่งมาหมดเลยนะครับ เพราะนั้นกล่องไกก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น กล่องไกถ้าจำไม่ผิดเป็นกันโม แล้วก็เป็นกล่องไก steel นะครับก็คือเป็นเหล็กทั้งกล่องเลย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสามารถรองรับ แรงกระแทกแรงๆได้นะครับ สามารถที่จะเอาไปอัปเกรดเป็นโบเหล็กหรืออะไรต่อได้เนาะก็ถือว่าใครได้ไป ก็คุ้มๆเลย อันนี้ก็คือ test กล่องไกนะครับ ลอง test ดูก็เป็นเหล็กนะ ก็เป็นเหล็กจริงๆนะครับ ตามสเปคเขาเนี่ย ก็เป็นเหล็กนะครับ อันนี้ผมคงไม่แงะกล่องไกออกมาทดสอบให้ดูเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่ปืนผม แล้วก็ แต่ตรงเนี้ยนะครับมันจะมีเขียนอยู่ว่า GM เนาะ อันนี้ก็คือของการ modify แน่ๆแหละนะครับ ของแท้แน่นอน อันนี้ไม่ ได้จกตานะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ upper กันบ้างดีกว่า โบลดูที่โบลก่อนนะครับ โบลตัวนี้อย่างที่บอกเนาะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียม CNC นะ โบลเนี่ยเบามากๆนะครับ เบาแบบเบาเบากว่าโบล zinc alloy ปกติอีกนะครับ อันนี้คือเบาเบามาก เพราะนั้นมันเป็น bolt speed เนาะ เพราะนั้นเราจะไม่คาดหวังในเรื่องของ recoil ถ้าอยากได้ recoil อ่ะต้องไปเป็นแบบ bolt steel นะครับ ถึงจะเป็นแบบ recoil hard recoil ได้นะฮะ แล้วก็อันนี้อย่างที่ให้ดูไปนะครับ เป็นคันรั้งแต่ง BCM เนาะ มีข้างหลังเขียนด้วยเลเซอร์นะฮะ ประมาณนี้ สภาพปืนใหม่มากนะครับ แทบไม่มีรอยอะไรเลย เจ้าของน่า จะแขวนซะเป็นส่วนใหญ่ ให้ดูตัวโบว์นะครับ ตัวโบว์ยังไม่ค่อยสึกเลย สีดำยังเต็มพื้นที่อยู่เลยนะ ก็ใครได้ไปก็นั่นแหละนะครับเวลาเล่นก็อาจจะ เขาเรียกอะไรนะ กลัวๆนิดนึงเนาะเพราะราคาปืนค่อนข้างแพง และนี่ผมมาให้ดูด้านในนะครับ ด้านใน ตรงนี้ hop-up หรืออะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับแต่งใหม่หมด เนาะ คือสุดจัดอ่ะคือแต่งใหม่หมดนะส่วนท่อในเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นท่อยูนิคอร์นนะครับถ้าใครอยากสุดกว่านี้ก็ลองไปใส่พวกท่อ Maple Leaf หรืออะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับผมยูนิคอร์นก็ไม่แย่นะครับมันเป็นท่อราคากลางๆ แต่ก็แม่นกว่า ghk แบบ V2 เดิมๆอ่ะอย่าง AK ผมเนี้ยท่ออย่างเหี้ยเลยจริงๆผมพูดตรงๆนะครับมันท่อมันแย่จริงแต่พอมาแบบ M4 V3 อะไรเงี้ยก็โอเคขึ้นนะครับถือว่าเขาพัฒนาอยู่นะทีนี้ ตัว magazine เนาะเผื่อใครดูไม่ทันนะครับอ่ะให้ดูอันนี้เป็นแม็ก GM นะครับข้างหลังเขียนอยู่ว่า V3 เขียนอยู่ตรงนี้นะครับ V3 ปาก GM เป็น PMAX GM นั่นแหละนะครับมันมีฟังก์ชันในการเติมกระสุนข้างล่างด้วยแต่ผมไม่ค่อยใช้หรอก เดี๋ยวนะ มันมีฟังก์ชันที่สามารถที่แบบว่า ดึงช่องนี้ออกมาได้นะครับดึงช่องข้างบนออกมาแล้วก็เติมกระสุนแบบเทเข้าไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ loader มันก็จะดึงออกมาแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะเติมกระสุนกันเข้าไปในช่องนี้แหละประมาณนั้นซึ่งมันทำให้เราโหลดกระสุนได้ไวนะครับได้ไวกว่าเวลาเรากด loader อะไรอย่างเงี้ยบางทีบางจังหวะมันแข็งนะครับอันนี้ก็คือเป็นแม็กที่ดีนะอันนี้ผมก็ใช้อยู่ปืนนี้นะครับได้1ปืน1 magazine นะครับแล้วก็ของแต่งอย่างที่เห็นเลยนะครับอย่างที่เห็น ในตอนนี้เลยนี่ ได้อะไรบ้างก็ตามนี้เลย นะครับปืนไฟฉาย magazine นะแล้วก็ของแต่งทั้งหมดในปืนกระบอกนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะ มีตำหนินิดนึงนะไม่รู้ว่าเจ้าของรู้หรือเปล่านะครับแต่ผมขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะก็คือฝาช่องคัดปลอกเนี่ยนะครับปิดไม่ค่อยได้นะเนี่ยมันดีดออกนะครับเนี่ยพยายามปิดแล้วนะผมไม่รู้ว่าไอเดือยมันหักแล้วหรือว่ายังไงนะครับเนี่ยก็คือตำหนิหนึ่งนะครับนอกโอเคเนี่ยจังหวะบางจังหวะมันก็ปิดได้บางจังหวะมันก็ปิดไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะเนี่ยปิด เนี่ยได้ เนี่ยแบบแต่โดนนิดนึงก็ดีดออกนะครับเอาเป็นว่ามันถือว่าเป็นตำหนิหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง recoil เจ้าตัวนี้สักหน่อยนะครับ ตัวนี้มีแก๊สไหมนะเดี๋ยวดูนะ โอเคมีแก๊สอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ลูกหมดสไลด์แขวนปกตินะครับตบตัวนี้มีปลดแม็กข้างเดียวนะครับมีปลดแม็กข้างเดียวเนาะคือข้างซ้ายนะครับตบ ฟึบปกตินะแต่บางจังหวะนะครับอันนี้ต้องเรียนแจ้งตรงๆก็คือบางจังหวะลูกหมดเนี่ยเราดึงสไลด์ใช่ปะ ค้างบ้างไม่ค้างบ้างนะครับเนี่ย ค้างบ้างไม่ค้างบ้าง อันนี้ ใครจะบอกว่าผมทำอย่างนี้เดี๋ยวขายไม่ออก ผมบอกตามตรงนะครับว่า ปืนเนี่ยตอนขายอ่ะขายในนามผมนะ ผมเป็นคนรับหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าปืนมันไม่ดีผมเต็มๆนะครับคุณจะไม่รู้เลยว่าเจ้าของจริงๆคือใครนะครับเพราะนั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นกับปืนคุณเนี่ยผมรับผิดชอบนะเพราะนั้น เวลาผมรีวิวจริงๆนะครับถ้าเจอตำหนิอะไรในคลิปผมแจ้งเลยถ้าคุณรับได้ก็ซื้อถ้าคุณรับไม่ได้ก็ข้ามก็ผ่านไปแค่นั้นเองเอา semi ก่อนปืนเคลียร์นะครับปืนเคลียร์ไม่มีลูกนะ dry fire นะครับ1 2 3 full auto โอเค แก๊สหมดละ นะครับก็ ถามเรื่องของถ้าถามผมเรื่องของ feeling เนาะเอาเป็นว่าเทียบกับ MWS ปกติแรงถีบอาจจะรู้สึกมากกว่านิดนึงนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าเทียบกับปืนก็คือ ghk อ่ะบางตัวก็คือเหมือน9 มมตัวนี้ก็แบบ.22 อะไรอย่างเงี้ยนะปืนแทบไม่ค่อยกระดิกนะครับถ้าใครชอบปืนสไตล์แบบว่ายิงซ้ำเป้าเดิมแม่นๆอ่ะผมแนะนำตัวนี้นะครับแต่ถ้าเน้น recoil ตัวนี้อาจจะยังทีนี้ในเรื่องของอัตราการยิงนะครับ MWS เดิมๆเนี่ยอัตราการยิงอาจจะไม่ได้จัดเท่าตัวนี้งั้นเดี๋ยวผมลอง MWS เดิมๆสักตัวแล้วกันอันนี้เอาเป็น Original MWS นะครับก็คือโตเกียวมารุอิ นะ เอามาที่ semi full auto ถ้าถามว่าต่างกันแค่ไหน loop การทำงานอ่ะผมคิดว่าตัวนี้จะเร็วกว่าเนาะเพราะว่า bolt ตัวนี้มันเป็น speed bolt นะครับก็คือวัสดุเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับแต่ตัวนี้จะเป็น zinc alloy เพราะฉะนั้น ความน้ำหนักตัวนี้จะมากกว่าทำให้ระยะเวลาในการขับเคลื่อนไปกลับเนี่ยจะนานกว่าทำให้ loop การยิงเนี่ยช้ากว่าโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลองวัดความแม่นยำของตัวนี้กัน
อ่ะโอเค เราก็มาถึงด้านนอกกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเป้าไปติดเนาะเพื่อความแฟร์เนาะเราจะอัดยาวๆนะครับในการทดสอบเพื่อ ไม่ได้เป็นข้อครหานะครับ ว่าผมแอบทำให้ปืนมันแย่เนาะโอเค อ่ะเมื่อเช้ามายิง test กระบอกหนึ่งเหมือนกันโอเค ติดไปเลย นะ ติดเป้าไว้ก่อนปึ๊บ โอเค แบบนี้ อ่ะย่นหน่อยไม่เป็นไร โอเค let's go ผมไม่รู้ผมอัดมากี่นัดนะฮะ จะพยายาม ยิงให้แม่นแล้วกัน นะแต่มันศูนย์เดิมอะเหมือนตอนที่ผม test ตอนทำคลิปสั้นอะ โอเค อ่ะนั่งแล้ว นะครับอ่ะ magazine นะครับบรรจุลูก โอเค ลูกหมดนะครับลูกหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู เป้ากันดีกว่า เอ๋ เดี๋ยวนะยิงไปตั้งเยอะทำไมมัน เข้าเป้าแค่นี้วะ งงมาก เดี๋ยวนะ คือมันเข้าแค่เนี้ย สงสัยต้องแพ็คอีกรอบนะครับต้องอีกรอบ โอเค ถ้าเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับเราต้องทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง ว่าจะได้ผลลัพธ์เดียวกันไหม ถ้ามันได้ก็ นั่นแหละ แต่ถ้าไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เนาะโอเค อีกที one more time เดี๋ยวรอบนี้ผมจะขอดูวิถีกระสุนด้วยตาก่อนนะครับยังไม่ใช้สโคป ลอง เอาแบบนี้ก่อน อ้าว ก็เข้าเป้านี่หวะ แล้วมันหายไปไหนหมด อ่ะ1 2 3โอเคลูกแจม แป๊บนะครับ มันก็มีกันได้นะครับลูกแจม อ่ะโอเค ต่อ ฮึบ โอเค แจมมาเกณฑ์ ฮึบ โอเคหมดละ เดี๋ยวเราไปดู เป้าพร้อมกันดีกว่าแต่รอบนี้เหมือนจะโดนมากกว่าครั้งที่แล้วนะครับ เสียงกระทบเป้ามันมากกว่า อ่ะ โอเคมันก็เข้าเป้าแหละมากกว่าครั้งที่แล้ว คือกลุ่มมันก็ เข้าเป้าอ่ะแต่มันไม่ได้ดีแบบว่าเป็นเส้นจนแบบ จนสังเกตได้ขนาดนั้นนะครับรอบที่แล้วเรายิงมันจะอยู่โซนนี้เนาะแต่รอบนี้ก็อยู่โซน9โซน10โซน8นี่แหละประมาณนี้ผมอาจจะยิงไม่แม่นก็ได้นะครับอย่าเชื่อผมอย่าเชื่อผม ถ้าใครอยากได้ปืนกระบอกนี้นะครับผมไม่บอกว่า เขาเรียกอะไรนะต้องมาเขาเรียกนะผมไม่ได้อยากจะส่งปืนไปให้เลยนะครับถ้าใครสะดวกที่จะมาลองปืนก่อนก็ได้นะครับผมมีเป้าให้ลองมาลองที่บ้านผมได้เลยอันนี้ ผมสบายนะครับมันไม่ใช่หนึ่งคือปืนเนี้ยไม่ใช่ปืนผมนะครับถ้ามันไม่ดีก็ไม่ใช่ปืนผมนึกออกปะ มันไม่ใช่ปืนผมนะครับกลุ่มก็อย่างที่เห็นนะครับผมเทสให้แล้ว ประมาณนี้เรียวๆไม่ตัดนะครับโอเค
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า BCM ราคาของแต่งรวมๆกัน 70,000 ตัวนี้นะครับเอาจริงๆสำหรับผมถามว่าแม่นไหม ก็กลางๆนะครับผมถือว่าท่อที่เขาใส่มาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นอยู่เกณฑ์กลางๆแล้วผมคิดว่ามันแต่งได้สุดกว่านี้นะครับก็คืออาจจะเปลี่ยนท่อที่ดีกว่ายูนิคอร์นอ่ะอันนั้นอาจจะได้เขาเรียกอะไรนะได้ความแม่นยำมากกว่านี้แล้วกันนะแต่โดยรวมนะครับปืนโอเคนะครับปืนโอเคยิงสนุกดีเนาะถ้าเทียบกันกับแรง recoil ก็ประมาณ .22 อ่ะแทบไม่รู้สึกอะไรนะครับยิงซ้ำเป้าเดิมง่ายมากเนาะเพราะว่า scope เนี่ยเขาเรียกอะไรเวลาเราเล็งอ่ะแทบไม่กระดิกเลยนะครับยิงง่ายมากเพราะนั้นตัวเนี้ยถ้าใครเล่นแบบ CQB เนาะแล้วก็แบบเล่น milsim อะไรเงี้ยผมค่อนข้างแนะนำเพราะ fire rate เร็วมากนะ fire rate มันเร็วเลยแหละเร็วเลยแหละเพราะว่า bolt มันน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ตัวปืนไม่หนักมากตัวนี้เบานะสำหรับผมถือว่าเบาถ้าเทียบกับ MK18 ผมอ่ะเขาเสนอขายมาที่ราคา 45,000 บาท เนาะของแต่งได้ตามนี้เลยนะครับยกเว้นกล้องนะกล้องผมนะครับถ้าใครอยากได้ก็ทักมาสอบถามที่เพจได้นะครับต่อรองได้ไม่ว่ากันนะเอาไม่เอาอีกเรื่องหนึ่งคือเรามาคุยกันนะครับผมไม่ได้ยึดโยงกับค่ายใดค่ายหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปผมไม่ได้เป็นเขาเรียก ambassador หรือเป็นพรีเซนเตอร์ของ ghk vfc หรือWE อะไรอย่างนี้ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะนั้นผมวิจารณ์ตรงไปตรงมาเนาะคือเห็นยังไงผมตอบอย่างนั้นนะครับแล้วปืนแก๊สเนี่ย ถามว่ามันวัดกันจริงๆยากไหม ยากนะครับมันข้อแรกแก๊สเนี่ยปัจจัยเรื่องแก๊สก่อนนะครับแก๊สเนี่ยมีอัตราการขยายตัวแกว่ง นะครับมันไม่ใช่ยิง100แล้วมันจะอยู่100ปกติเนาะมันมี90บ้าง80บ้าง99บ้าง105บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่จังหวะนะครับถ้าจังหวะไหนมันทำงานคงที่โอเคนั่นก็คือโชคดีแต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดแกว่งมันก็จะมีผลกับความแม่นยำด้วยเนาะ แล้ว ที่ผมเทสวันนี้นะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของลมนะแต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับใบไม้นี่แทบไม่ได้กระดิกเพราะฉะนั้น มีผลต่อการ test วันนี้ไหมผมบอกได้เลยว่าไม่มี นะครับไม่มีเลยจริงๆเพราะว่าลมไม่มีนะเพราะนั้นปัจจัยภายนอกก็มีแค่เรื่องของแก๊สกับ error ของผมเองก็คือยิงไม่แม่นโอเคไหมแต่ก็นั่นแหละผมก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับหลักฐานเรื่องของความแม่นยำผมไม่ได้ตัดนะครับอันนั้นก็คือของจริงผมตั้งใจยิงจริงๆนะผมไม่ได้แบบทำให้ปืน 45,000 มันดูแย่โอเคไหมผมทำจริงๆผมใช้จริงๆแล้วผมยิงจริงๆนะครับผมไม่เปรียบเทียบกับปืนค่ายอื่นแล้วกันเอาเป็นว่าตัวเนี้ยโอเคนะครับยิงดีถ้าคุณชอบก็จัดนะครับจัดแต่ถ้าสมมุติว่าตัวนี้รู้สึกแพงไป ผมใช้คำพูดนี้แล้วกันก็คือมันอาจจะไม่ได้ ฟิตกับคุณอะนึกออกปะบางทีของบางอย่างถ้ามันไม่ได้ฟิตกับเรามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อเราเนาะก็ปล่อยมันไป ถ้าสนใจก็สอบถามเพจ Warzone เรื่องราวสงครามได้เลยนะครับถ้าใครอยากมาดูนะครับมาได้ที่ร้าน Walk Airsoft นะครับหรือจะนัดผมมาทดสอบเล้งที่บ้านผมก็ได้ยินดีนะครับความกว้างความไกลจากเป้าถึงจุดทดสอบเนี่ย ก็จัดได้ว่าไกลพอสมควรซึ่งถ้าอยากได้ไกลกว่านี้ผมก็จัดให้ได้นะครับเพราะว่าลงรถผมค่อนข้างลึกโอเคไหม เพราะนั้นมาทดสอบได้นะครับลองด้วยตัวคุณเองไม่ต้องเชื่อผมนะครับผมอาจจะเป็นนักรีวิวแล้วก็นักขายนะแต่ไม่ต้องเชื่อผมนะครับมาลองเองโอเคไหมสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ